มาเจอต้น เจอต้นที่น่าจะพอเข้าตาอยู่พี่น้อง
ออกแว้นไป ตามเส้นทางบ้านเอง
รากก็มี ตุ้มไม่แตกพี่น้อง
ไกลไม่เคยหวั่นเกรง
สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านเป็นประจำเช่นเคยนะครับกับเขียว Korat Bonsai Farm Kbf ขณะนี้เวลาหกโมงเช้าทำคลิปมะพร้าวไปสองคลิป เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูไปหาไปขุด ตะโกแคระหรือตะโกเจ้าป่า เอาละครับพี่น้องตอนนี้เราเดินทางมาถึงป่า ของเราแล้วนะครับ ช่วงนี้พี่น้องอาจจะสงสัยว่าทำไมไม่หาตะโกใต้ดินถาขายเหมือนเดิม ช่วงนี้เป็นฤดูการทำนาเนาะพี่น้องเนาะ ไปขุดไม่ได้ดอกเดี๋ยวดินมันดินคะนามันจะพังทับเข่าเขาเราก็เลยต้องมาเปลี่ยนแผนมาหาไม้ป่ากันเดี๋ยวเรามาดูมาลุ้นไปด้วยกันครับพี่น้องว่า ผมจะได้อะไรไหมวันนี้จะหมานไหม หลังจาก คลิปที่แล้วนะได้ไปสองต้นตะโกแคระตะโกเจ้าป่า วันนี้ก็จะมาหาตะโกแคระเหมือนเดิมครับพี่น้อง ไปติดตามไปด้วยกันครับผม เดินหานไปเรื่อยๆอย่างนี้นะพี่น้องนะ ก็เจอหลายต้นอยู่แต่ว่ามันใช้ไม่ได้ บางต้นเนี่ยพุ่มสวยแต่ว่า ไม่มีรากฝอย จะหมานไม่นอกวะเนี่ย ต้นหนามพรมนะพี่น้อง หนามพรมหนามพรม โอ้ใช้ไม่ได้ ใช้ไม่ได้หรอกพี่น้อง มาเจอต้น เจอต้นที่น่าจะพอเข้าตาอยู่พี่น้อง ไม่ใช่ต้นไหนหรอกต้นที่เคยแต่งตัดทิ้งเอาไว้เมื่อสองสามปีที่แล้วนี่แหละ เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นตะโกแคระตะโกพุ่มนะพี่น้อง นะ อันนี้รอยผมตัดทิ้งไว้ เนี่ย ตอนแรกมันเป็นต้นตรง สูงเลี้ยวเลยแต่เห็นว่ามันเป็นพุ่มดี เนี่ยก็ ไม้แบบนี้นะ เหมาะสำหรับคนที่อย่างที่บอกว่า อยากได้ไม้เป็นพุ่มเร็วไปเข้าลวดแต่ไม้แบบเนี้ยขุดยากมากเลยพี่น้อง รู้ไหมเพราะอะไร มันเป็นพุ่มไง ก็เนี่ยเราจะสอดเสียมเข้าไปขุดมันได้ยากมากเพราะมันจะมันจะต้องซับถูกไอ้พวกกิ่งหมูเนี่ย อ่าเนี่ยข้อเสียของการขุดไม้พุ่มแบบเนี้ย จะเอาฝั่งใดฝั่งหนึ่งออกก็ลำบากเพราะว่าใบมันมันบังเอาไว้ทั้งหมด หลายท่านเคยถามผมว่าขุดขายแบบเอาเป็นใบไปเลยได้ไหม แบบเห็นแล้วมันสวยคือ ถ้าเราขุดแล้วเราไม่เอาใบออกมันคายน้ำแล้วไม้มันตายโอกาสตายสูงพี่น้อง สำหรับมือใหม่ที่กำลังสายขุดนะครับนี่ กิ่งมันก็จะไหล เดี๋ยวมาทำผมจะทำการตัดแต่งก่อนดูที่ว่ามันจะใช้ได้ไหม เดี๋ยวจะตัดทด คร่าวๆไว้ก่อนนะพี่น้อง คือกระชับพุ่มกระชับทรง ให้มันสะดวกในการขุด ซึ่งก็ยังไม่รู้นะว่า จะขุดได้ไหม เนี่ยไม้มันจะไหลๆอย่างนี้ไงพี่น้องไม้ เวลาขุดอะต้นมันอยู่นี่ใช่ไหมอยู่กลางเลย พุ่มมันออกมาอย่างเงี้ยเราจะสอดเสียมเข้าไปหายาก ก็ตัดคร่าวๆไปก่อนแล้วกัน ใหญ่นะ ไม่รู้ว่าขุดไปแล้วเนี่ย จะขายได้จะส่งได้ไหมถ้าสมมติว่ามันใช้ได้นะ จริงๆอยากไปหาขุดตะโกใต้ดินมากกว่าตะโกแบบนั้นมัน มันแพ็คง่าย ฝ่ายขายเขาก็แพ็คง่าย ฝ่ายขุดก็ขุดง่าย แต่ช่วงนี้ก็ทำนาเนี่ยเสียงรถไถ วิ่งแหละทำนาทำไร่กัน หลังทำการ เอาใบเอาก้านกิ่งที่ดูละเกะละกาออกพี่น้องมันก็จะได้ไม้ประมาณนี้เด้อ อันนี้ถ้าเป็นไม้พุ่มนะโครงสร้างป่า เนี่ย มันก็จะได้มาฝั่งนี้นะพี่น้อง นี่ อ่าดูชัดๆดูชัดๆก่อนขุด นี่ ซึ่งถ้าใช้เป็นไม้พุ่มไม้จบป่าไอ้โครงสร้างป่านะ มันต้องเอากิ่งนี้ออกสองฝั่งเนี่ย สองกิ่งเนี่ยออก เนี่ย มันจะเป็นพุ่มอยู่ตรงนี้เราไปเลี้ยงแค่ตรงนี้นะถ้ามันรอด <laughs> แต่ในสายตาของคนเลี้ยงบอนไซเล่นบอนไซอย่างผมนะถ้าไม่ใจ ถ้าไม่ใจร้อนเกินไปนะพี่น้องนะ ผมจะเอาฝั่งนี้ออกฝั่งนี้ออกเลย เนี่ยเลื่อยตอมันทิ้งเลย เนี่ย เพราะว่าตรงนี้มันมีโค้ง มาเราทำเป็นไม้โต๊ะกระถาง มันจะไหลมาเนี่ย นี่ กิ่งมันจะโค้งจากลำต้น เรามางิกงอมาโค้งมาเนี่ยเราก็เอากิ่งนี้ออกให้มันไหลเรื่อยลงมาอย่างเงี้ย เป็นไม้โต๊ะกระถาง เนี่ยนี่เป็นมุมมองความคิดผม แต่เดี๋ยวผมจะขุดขึ้นมาดูก่อน ขุดขึ้นมาดู เรามาหาทรงกันเราค่อยมาตัดแต่งกิ่งกันทีหลังได้ อันนี้ก็เสนอไอเดียนะ ถ้ามันเนี่ย เนี่ยฝั่งนี้ก็ทำบอนไซได้นะพี่น้องทำเป็นแต่มันเหมาะสำหรับคนที่เอาไปเลี้ยงหาทรง ทดข้อต่อเขียง ถ้าเอาเป็นพุ่มทางนี้นะ เหมาะสำหรับคนที่แบบอยากได้เป็นเร็วๆมีกิ่งมีพุ่ม ไปฝึกเข้าลวดไปอะไรอย่างนี้นะพี่น้องเดี๋ยวมาดูกันอีกทีหนึ่งหลังการขุด ขุดไม้พื้นราบขุดไม้ป่าอย่างนี้ก็ดีอย่างหนึ่งพี่น้อง นั่งได้เต็มตูดดิ ถ้าหัวคะนาก็ต้องนั่งยองๆ เพราะว่ามันเอียงไงอย่างนี้เป็นพื้นราบเนี่ยนั่งสบาย แล้วรถเข้าถึง เดี๋ยวหาฐานรากมันก่อน หลังการรีดใบแล้วก็ได้ ไม้โครงสร้างคร่าวๆประมาณนี้พี่น้อง ไม้โครงสร้างจากป่า สร้างความหนักใจให้คนขุดอย่างผมมากเลย คือ เสียดายกิ่งนี่เห็นมันคดโค้ง ถ้าตามใจคนซื้อที่เขาออเดอร์ที่แฟน รับปากเขาไว้ก็เป็นไม้จบป่าผมก็คงต้องตัดตรงนี้ออก ให้มันจบอยู่แค่พุ่มช่วงนี้ นี่ อืมนะ มันก็จะเป็นเป็นตะโกพุ่มๆนะพี่น้องมันก็ไม่ถึงก็เป็นบอนไซแบบทดข้อต่อเขียงนะออกตัวไว้ก่อนนะครับเนาะ บางท่านก็จะหาว่าลักไก่อะไร ขุดขึ้นมาได้แล้วนะพี่น้อง หลุมเบ้อเร่อเลย นี่ รากใหญ่ไปไอ้นี่มันอยู่นี่มันเป็นไม้ไหล โอ้ย หลุม มันขุดระเบิด ประมาณในนั้นเลย นี่ต้นมัน เออหน้านี่พอดูได้อยู่กี่เนาะ เดี๋ยวห่อตุ้มก่อนพี่น้องเลยดินมันเชิงจะมันเป็นดินทรายไอหินแดงหินชันนะพี่น้อง รากก็มี ตุ้มไม่แตกพี่น้องก็ตุ้มหนาหน่อยเพราะว่า ไม้มันจมดินลึกลงไปหน่อยนึง นี่ โอ้ยหายใจไม่อิ่ม <laughs> คือ ที่ถอดถอดใส่ๆนี่บางทีอย่างที่เล่าแหละบางทีนั่งคุดอยู่แล้ว มีชาวบ้านที่เขามาหาของป่าหาเฮ็ดหาพักเลยเขาก็สนใจมานั่งคุยมานั่งดู เราจะมาสวม มันก็น่าเกลียด แต่ว่าช่วงไหนที่แบบมองแล้วไม่มีคนก็ถอดออก ขุดไม้แล้วมันหายใจไม่อิ่ม เนาะมันหายใจไม่ทันน่ะ นี่ เดี๋ยวผมแต่งตุ้มให้มันบางก่อนไม่แตกครับพี่น้องไม่แตก นี่ตุ้ม อึ๊บโอ้ยจะแตกกับพ่อโชว์นี่เลยเด้อ นี่เดี๋ยวห่อแล้วมาดูทรงกัน นี่นะครับบรรดา ลากลาก ลาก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  อาจจะมีโอกาสรอดอันนี้น่าจะเป็นต้นที่มันไหลมาแตกกอแตกเป็นต้นใหม่อ่ะ อีกฝั่งหนึ่งนี่ตุ้มไม่แตกหรอก นี่เดี๋ยวจะลื้อน่ะดินออกอีกนิดนึงให้มันเบาๆบางๆเอาละพี่น้อง พอต้มเสร็จแล้ว ก็นะพอสมควร นี่ตรงนี้เด้อพี่น้องเด้อ นี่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  เทๆสักหน่อย นี่อย่างเงี้ย ก็ต้นนี้ก็เหนื่อยเอาเอาเหนื่อยเลยเหนื่อยสิ ไหลมอรุด อย่างที่เห็นนะ หลุมเบ้อเร่อเลย เอาใส่ทำไมแล้วหน้ากาก <laughs> นี่ โอ้นี่ เป็นตะโกโครงสร้างจากป่าที่หลายๆท่านถามหานะครับเนี่ย นี่ เอาละต้นนี้ คลิปนี้ได้ต้นนี้เด้อพี่น้อง คือ ปวดแขนเหนื่อยแล้วก็ร้อนมากเหงื่อโชก ไอ้ที่แผนคิดจะพูดลืมหมด <laughs> ก็ เดี๋ยวถ้าหายเหนื่อยแล้วไปดูต้นอื่น เทคนิควิธีขุดในป่าก้อนหินอะไรยังไงเดี๋ยวมานำเสนอกันดีๆเพราะว่าช่วงนี้เร่งหาไม้ขายเพราะว่ารายได้ส่วนค่อนข้างขาดแคลน <laughs> ก็เน้นหาไม้ขายก่อนนะพี่น้องนะก็เอาวันละสองต้นสามต้นตามกำลังหรือว่าตามที่หาได้ก็คลิปนี้ก็ยาวพอสมควรแล้วนะครับ <coughs> เดี๋ยวไปรุ่นดูคลิปหน้าว่าถ้าหายเหนื่อยเจอต้นสวยๆจะ มีเทคนิคอะไรยังไงก็ฝากเหมือนเดิมครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆส่วนเล็กๆแห่งนี้ต่อไปนะครับกับเขียว Korat Bonsai Farm Kbf สวัสดีครับผม มัดแน่นๆอย่างเงี้ยคือทางมันวิบากมากเลยมันใส่ตะแกรงมอเตอร์ไซค์เลยพี่น้อง ถ้ามันเดี๋ยวมันต้มแตก ผมถ่ายทางให้เห็นก็ไม่ได้หรอกเดี๋ยวพานล่าตอคนอื่นก็รู้ทางเข้า